ทำความรู้จักกับหมิว สิริลภัสว่าที่สสก้าวไกลจากเส้นทางดาวสู่เวทีการเมืองลั่นจะทำให้ดีที่สุด สิ้นสุดการเลือกตั้งไปแล้วนะคะ หลังจากที่ดาราสาวหมิว สิริลภัส กองตระการตัดสินใจผันตัวเองจากเส้นทางบันเทิงสู่เส้นทางการเมือง จากดาราสาวมากฝีมือสู่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลเขตบางกะปิ โดยได้รับชัยชนะกว่าไปถึง 42,187 คะแนน ยืนหนึ่งทิ้งห่างคู่แข่งขาดลอย โดยหลังจากที่ประกาศผลการเลือกตั้งว่าที่สสนะคะ ทางหมิวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนส่งเสียงออกมาได้ดังและทรงพลังมากที่สุดทุกคะแนนเสียงที่ได้มามันไม่ใช่แค่คะแนนแต่มันคือความฝันและความหวังของประชาชน ทุกครั้งที่หมิวลงพื้นที่สิ่งที่ทำให้เรามีแรงเดินต่อนอกจากกำลังใจจากประชาชนก็คือความเชื่อที่ว่าประเทศไทยดีได้กว่านี้ได้อนาคตของลูกหลานเราดีได้กว่านี้ เมื่อได้เข้าไปทำงานหมิวจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือนเหมือนกับทุกๆครั้งที่พูดไว้ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพไหน ต่อจากนี้ไปในเส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นเป็นกำลังใจให้กับหมิวและพรรคก้าวไกลทุกๆคนด้วยนะคะ มาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นไปด้วยกันได้อ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะตอบไม่ได้หมดขอบคุณมากจริงๆสำหรับท่านที่ไว้ใจลงคะแนนให้ก้าวไกลและหมิวก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้นั้น เธอต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เรามาย้อนดูเส้นทางจากวงการบันเทิงสู่เวทีการเมืองค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปทำความรู้จักกับหมิว สิริลภัสดีกรีนางงามและดาราคอเอาสู่เวทีการเมือง ซึ่งปัจจุบันหมิวเองก็อายุได้ 36 ปีแล้ว ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองนะคะ ดีกรีของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เธอเคยเป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรนางแบบชาวไทย และก็ยังเคยครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่2 Miss Teen Thailand ในปีพ.ศ. 2546 นอกจากนี้เธอยังมีผลงานผ่านเข้ารอบ 12 คนสุดท้ายในเวทีการประกวด Miss Thailand Universe ในปีพ.ศ. 2552 ส่วนด้านการศึกษาของเธอนั้นก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเกียรตินิยมอันดับที่ 2 และสามารถจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมในปีพ.ศ. 2562 และก็ได้รับปริญญาในปีพ.ศ. 2563 นั่นเอง และกว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ ซึ่งเธอก็เคยออกมาคอเอาจนทำให้มีผลกระทบกับงานในช่องดังนะคะ แม้ว่าจะเคยมีผลงานละครเกือบ 40 เรื่อง และเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนในปีพ.ศ. 2564 มีจดหมายจากทางช่องส่งมาถึงหมิวที่บ้าน ซึ่งเนื้อหาด้านในนะคะ ก็เป็นการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดค่ะ จากเดิมกำหนดหมดสัญญาวันที่ 31 ธันวาคมในปีพ.ศ. 2565 จนทำให้เกิดเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโซเชียลนะคะ ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว แม้ว่าเธอจะโดนยกเลิกสัญญาไปเมื่อปีพ.ศ. 2565 นะคะ แต่เธอก็ยังฝากผลงานไว้อีกหนึ่งเรื่อง และในปีพ.ศ. 2566 เธอก็ได้มาแสดงในฐานะดารารับเชิญสำหรับเส้นทางการเมืองนะคะ เธอได้ตัดสินใจลงสนามการเมืองเมื่อเดือนธันวาคมในปีพ.ศ. 2565 ด้วยการเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมในปีพ.ศ.
2565 และก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตที่ 14 เขตบางกะปิ และคว้าชัยชนะเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ซึ่งเธอก็สามารถกวาดคะแนนในเขต 14 บางกะปิด้วยคะแนนถึง 42,187 คะแนน โดยทางตัวสาวหมิวเองก็สามารถโค่นเจ้าบ้านอย่างโอทิติพัฒน์ สสกทม จากพรรคพลังประชารัฐที่สลัดมาสวมเสื้อพรรคร่วมไทยสร้างชาติ และเธอก็ได้ขอบคุณและสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นเอง